สวัสดีค่ะพี่น้องพบกับช่องนนท์ ชานนท์ ลำเพลิน Official นะคะ แอดมินสิพาเบิ่งบรรยากาศเนาะค่ะเนาะยามมื้อแลงของบ้านอีหล่าอุ๋งอิ๋ง บรรยากาศดีแรงค่ะพี่น้อง ตอนนี้กำลัง ลมวอยๆพี่น้อง เริ่มสิเข้าสู่หน้าหนาวเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยบรรยากาศดีแรงค่ะพี่น้อง บ้านอีหล่า บรรยากาศตอนกลางคืนสวยงามมากๆเลย โอ้ยงามแรงพี่น้อง เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งข้างหลัง อ้อมไปเบิ่งข้างหลังค่ะ อันนี้บริเวณด้านหลังค่ะพี่น้อง บ้านดาดฟ้ากำลังจะเสร็จแล้วข้างเทิง ติดสแตนเลสแล้วเลยค่ะพี่น้อง สวยแล้ว อันนี้ข้างหลังค่ะพี่น้อง มักบรรยากาศแรงพี่น้อง ทุ่งไร่ทุ่งนา ลมวอยวอยโอ้ยตาสะออนหลายพี่น้อง อากาศก็ดีแรงค่ะพี่น้อง ฤดูเกี่ยวข้าวนะคะ เสียงรถเกี่ยวข้าวเด้อพี่น้องทางพู้น เห็นแต่แสง ได้ยินแต่เสียงเนาะค่ะ อีหล่าก็เตรียมตัวกำลัง สิเดินทาง เจอกันที่ชลบุรีนะคะ
นี่ไม่จริงหรอก อยู่ในหลังว่ะ
อีหล่ากำลังจัดของเตรียมขึ้นรถ เตรียมเดินทางแล้ว เตรียมของเอาเองเลยค่ะพี่น้อง
การค่ะ อ่ะรับเงินได้แล้ว เบอร์ M ครับ อ่ะ ปากกาบลูก ไม่จิกก็ได้ ไปปอดดีใส่
ถอดออกเอิ้น
แม่จินเบอร์
นี่ออก
S พ่อต้นเบอร์ XL เฮ้ยผมว่าเฮ็ดตัวนะ
โอ้มันมีหม่องเปิดอยู่พี่
โอ
โอ้
ยเนาะ
้
เพิ่นสิเฮ็ดหม้องเปิดให้ดีอยู่ไปคิดไปที่
กระดาษ เอากระดาษมา
นี่นะปากกา
นี่อุ๋งอิ๋งเซ็นให้พ่อต้นกับแม่จีนหน่อยค่ะ
แต่ท่านไหนจะ ให้ เซ็น ท่านไหนเซ็นให้
ตรงไหนลูก
เอาคาถามหาเฮงเฮงเฮง
ตรงไหนลูก
ที่ไหนล่ะโอ้ยไปหนีบไปอย่างทางตาราง
คาถามหาเฮงเฮง
ที่ไหน
ตรงไหนลูก
เฮง
ว่ามันไม่เห็น
เจ้าสื่อไหนดี ข้างหลังข้างหลังกว้างกว่า ข้างหลังข้างหลัง
อีกตัวหนึ่งพ่อ
อันนี้ของพ่อ อันนี้ของแม่
โอ้ยนี่เอาดีกว่าเดี๋ยวท่านได้สีอยู่นี่
อันนี้ให้พ่อนนท์ก่อน
ป้าเส้นคาโตแล้วบ่
ใส่หาปลาผมด้วย
มันจังติดโตเนาะ
ใส่ว่าแหน่ผมด้วย
ข้างหลังเลยลูก
หมานอยู่
บ่มา
ป้าเส้นหลายกว่าหมู่แท้
ข้างหลังพร้อมป่ะ
เอาหน้าหลังก็จะได้เข้ากับจะได้บริแวงหลังเด้ข้างหลังข้างหลังก่อน
ไปว่าน้ำบ่อาบนี่ล่ะวะ
ขอบคุณครับ
เอาให้พ่อน้ำนี่ข้างหลัง
ย่านมันหลุด
นี่ข้างใต้ข้างใต้
บ่อาบดอก
บ่ได้ซักเลยเสียตัวนี้
นี่
นี่ของแม่ป่ะนี่
ห้ามซักเด้
ให้ คาถามหาเฮง
ห้ามซักห้ามซักสิ
รวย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 
ดึกออก แล้วสิใส่ห้าต้องซื้อตัวใหม่ใส่
เอาไปกินตอนหลัง
ลงกรุงเทพรอบนี้ก็ให้มันหมานเด้อเฮาหมานสุผู้สุคน
มันเดี๋ยวก่อนลงกทม
หมานไปนำน้องอุ๋งอิ๋งนี่ล่ะอีหลาพาหมาน
มันเป็นน้ำกัน
ตกจัก
ไม่อย่าง
เดี๋ยวไป
บ่น่าเกินปีหนึ่ง
หึ
เที่ยงคืน
โอ้
อะไร
มาบนจังเส้นกันเลยจังเส้นกันเลย
เกาะลอย
เส้นนี้
ประมาณนี้ล่ะ
ประมาณนี้ลูกประมาณนี้แหละ
6 ทุ่มตีหนึ่งนี่แหละค่ะ
ไม่สว่างหรอกครับ
เพิ่นคือว่ามันแฉบแท้
มันแฉบอยู่
มันแฉบมันจะแฉบจังเลยอยู่เพราะว่า
มันแฉบ
โชคมันก่อนลงกทมใช่ไหมครับพ่อต้นครับ
เอา เงินให้ลูกแหมต้น
เดี๋ยวนะ
อืม
โชคมันก่อนลงกทม
อันนี้สองตัวลูก
สองตัวครับ
ครับ
เฮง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 คือลูกสาว
เฮงปังปัง
ใส่เสื้ออุ๋งอิงแล้วขอให้เฮงกันทุกคนนะคะ
ไปด้วยกันนะครับ แมนบ่เวทเบอร์เอ็ม
จะ
จักบาท
ฮะ
ตัวละ350จ้ะ
350ตัวละ350
สองตัวจักบาทจ้ะ
ต้องตัวได้บุ๊ก
โอเค
โอเคสองตัวโอเค
เท่าไหร่จ้ะสองตัวจักบาทจ้ะ <laughs> ไปเฮาพ่อกับแม่ไปก่อนเด้อลูกอีหล่าเดินทางปลอดภัยเด้อจ้
บายบายจ้าเดินทางปลอดภัย
ไปทางปลอดภัยลูก
า
ค่ะเดี๋ยวพอกันมื้ออื่นจ้าพ่อ
ไปพอกันญี่ปุ่นเลย
จ้า บ๊ายบาย บ๊ายบาย
แต่มึงไม่กิน
อันนี้ของหนูอันนี้ของพ่อ บ๊ายบายไป
ไป
ไปเฮา
เดินทาง
เดินทางต่อครับพี่น้อง ยาวๆยาวๆเลย
โอ้ผ้าข่อยเราเบิกเกี่ยวกับแฟเด้อนะ
บ๊ายบาย
แต่ได้กินแล้วเรียกเกี่ยวกาแฟหนูอยู่ใส่อ่ะ
ได้เลยไล่เส้นพร้อม
โอ
เอาเข้าไปเส้นตัวหนึ่ง
้ เฮ้ยจังมาจังเส้นกันเลยว่าเอามาลดบ่เพียง
เช็ดล้างห่านกันเลย
แม่เส้นอะไร
โอเคบ๊ายบายครับ
พี่น้องมึง
เดินทางครับเดินทางพร้อมกันนะครับ
โอ้ยอยากโชว์
โอ้ยอยากโชว์ลายเส้นลูกสาวอยู่ใส่บุ
กล้าม กล้ามดาก
สีเดียวกันสีเดียวกันครับ
ด้านหลัง
โอ้เข้าใจมากกว่าไทยกล่องบินอยู่ เอาละพี่น้องสำหรับนี่ไปสักนี้ก็เป็นเดินทางก่อนลงก่อนมาครับ
สวัสดีครับ โดดก่อน
ไอ้ต้นเมียนแก้วกาแฟไปล่ะ
กินลงขยะ
เอาไปทิ้งขยะ
ส่งกาแฟ
เอาเกลือมา สองตัวเลยมัน ไม่กินกับมันนาเนาะ เอาเบอร์เอฟ มันนามันโนอีกแล้ว
โอ้ยพอต้นเบอร์เอ็มมาหันพอต้นแมนมาเนาะ
มึงสิจอยอยู่
<laughs> ครับพี่น้อง ลายเซ็นน้องหญิงครับหน้าหลัง เส้นคาคิงพี่น้องเส้นคาคิง นี่ครับ ก่อนลงกทม
หมานแล้วเนาะ
มัน ก่อนอื่นก็ ได้จากที่เดียว ให้ต้นเทื่อยไอ้ต้นเทื่อยกัน แอดมินไปส่งกาแฟมากัน ซองสีซองสีเย็นซองเนี่ยแล้วก็น้ำอุ่นยวนน้ำร้อนยวน
อ่ะพี่
เอา ยังล่ะ
ไปนั่ง
เอาใช่จะได้นี่เขาบอกเขาอยู่นี่เลย มื้อนี้ป๊าด บ่ได้คิดบ่ได้ฝันเลยว่าอีหล่าสิได้มาเซ็นเสื้อให้ตอนนี้ ขณะนี้เวลา 1 ทุ่ม 10 กว่านาทีนะครับ พี่น้อง หลังจากตื่นนอนมา <laughs> เพราะเหงาครับ วันนี้พ่อต้นพาลากยาวครับ ตั้งแต่เขาลงเวทีเห็นบ่แต่เขาลงเวทีมานี่ตอนไหน6
ไอ้นอนบ่ายสองเนาะ
โมงเช้า ลากยาวมา ของนนท์ประมาณ ขึ้นไปนอนเท่านั้นประมาณเที่ยงหรือเปล่าเที่ยงกว่าๆเลยเดะ
คนติดตาม พวกว่าพวดบ่ ว้าย
เดี๋ยว
พอกันใช้ไทย
มันติดตาม
น้อง FC เขามาติดตามหลาย
จาก ตอน จากก่อนหน้าที่พ่อกานต์ชัยเพิ่นสิถ่ายคลิป นะครับ ถามข่าวเนาะพี่น้องตอนนั้น 23,000 23,200 นิดๆนะครับ ตอนนี้
เดี๋ยวนี้
24,297ขึ้นมาประมาณ1,000กว่าคนครับพี่น้องขึ้นมาพันกว่าครับ
อ้วน เกือบ 2,000
ต้องอันนี้ต้องขอบคุณคุณพ่อกานต์ชัยนะครับ
ขอบคุณไปหน่อย FC
สุดยอด FC อีหล่านะครับอุ๋งอิ๋ง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ ถือว่า โอ้โฮ สุดยอดเลยบ่เคยพ้อครับก็ไม่เคยเจอแบบนี้นะครับ ก็เป็นอิหยังที่แบบเขาเอิ้นว่ารักกันมั่นแก่นเนาะถือว่าเป็นอิหยังที่แบบ FC สาวน้อยบ้านแพงเราบ่ถิ้มกัน นะครับสนับสนุนกันทุกช่องทางครับพี่น้อง นะครับ มื้อนี้ม่วนแรงเดะมื้อนี้ครับ กิจกรรมนี่108อย่างมื้อนี้ครับ <laughs> สุดยอดแรง แล้วจักนาทีแล้วแล้วจักนาทีแล้วนี่
10 ละ10ว่ะ
โอ้โฮ โอเคครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเนาะนะมีโอกาสก็ พาพี่น้องมาเล่นนำอีหล่า ใหม่เด้อนะครับผมสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ครับขอบคุณสำหรับการติดตามฝากกดติดตามกดแชร์กดไลก์กดกระดิ่งทุกสิ่งทุกอย่างครับพี่น้อง สวัสดีครับบ๊ายบาย